ไม่อยู่ค่ะคุณปู่ไปไหนไม่รู้ แสนดีรักหมีไหมนู่นน่ะนู่นน่ะหมีคิสหรือยังคะ แล้วหมีล่ะ รักหมีหรือยังหึ มาเกือบไม่ทัน <laughs> มาทันค่ะยังไม่ออกแต่ใกล้จะออกแล้วค่ะ แสนดี หมี รักหมี คุณคริสครุ่นคิด แสนดี One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian ten little Indian boy อ้าว ten little nine little eight little Indian seven little six little five little Indian four little three little two little Indian one little Indian boy Yay Baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark Mommy shark ตุ๊ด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  Mommy shark ตุ๊ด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  Mommy shark ตุ๊ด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  Mommy shark Daddy shark ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Daddy shark ตุ๊ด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  Daddy shark ตุ๊ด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  Daddy shark นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลดู ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวคู่ขานรับจุกกรูจุกกรูอนกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลดู ตัวเมียตีปีกพับพับพับไปดูพี่ปาดิบอกพี่ปาพี่ปาแสนดีอ่ะหงายท้อง แสนดีหงายท้องนะแสนดีหายแล้วเนาะหายแล้วหายยังหายแล้วเนาะ เนาะ อืมแค่นี้แหละตกใจเฉยๆ แค่ตกใจแหละ อืม เห็นไหมล่ะหายแล้วเนาะเก่งเนาะตบมือ ใครนี่พี่ปาตบมือให้เลยแสนดีเก่งมากเลย พี่ปาตบมือให้ อืม ค่ะ แสนดีให้อาหารปลากันไหม ให้อาหารปลากันดีกว่าแสนดีจับนะ โอเคไหม มาให้อาหารปลากันดีกว่า นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่นะอะ ให้ตัวไหนตัวไหนที่แสนดีชอบตัวนั้นนะโอเคป่ะ ปิดก่อนนะ มา อ่ะยืนนะยืนได้ไหมคะ one two three อ่ะ นี่นี่ ไว้ให้เลยให้ใส่ใส่ใส่ ปิ้ว ปิ้วโอเคโอ้กินใหญ่เลยนี่นี่นี่ ปิ้วเอาให้อีกตัวหนึ่งสิอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้กินเลยนะ โอ้โหโอ้ ว้าวตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยพี่เขารออยู่ ฮะ โอ้เก่งมากเลย โหอันนี้ลูกรักเหรอตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ด้วยนะ โอเคค่ะได้แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โหตัวนี้แสนดีให้กินเยอะมากๆเลยนะ นี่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  เห็นไหม โอเคค่ะเอ๊ะแน่แน่แน่จะล้วงจะล้วงนี่นะอ่ะ โหยตัวนี้อ้วนแล้วแสนดีให้ตัวนี้บ้างสิ อีกตัวหนึ่ง อุ้ย อ้าวหาย อ่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะ อ่ะค่ะ นี่นี่ โอ้ยเปลี่ยนตัวบ้างเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รออยู่ตัวนี้เศร้าแล้วอ่ะ <laughs> แสนดีให้ตัวเดียวเลยอ่ะไม่ให้ตัวนี้นะหมดแล้วนะพิว ตบมือ หมดแล้วหมดแล้ว โอเค bye bye อิ่มแล้วนะ bye bye นะ โอเคค่ะ และผมน่ารัก เขาก็เล่นในที่ที่แบบพอเราพอเราปูที่ไหนเขาก็จะไม่เล่นตรงนั้นไป ไปเลยอยากอยู่ตรงไหนอยู่เลย <laughs> ทำไมหรอ อยากดูปลาไหมอยากดูปลาไหม ปลาปลาปลาอ๋อโอเคโอเคหมดแล้ว หมดแล้วไปดูปลากันดีกว่าเร็ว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 ดูปลากันดีกว่าเร็ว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 ไปตรงนี้นะ เรามาดูปลากันนะโอเค มีกุ้งมีปลาด้วยนะ อ๋อ แต่ดีว่ายน้ำยังไงตุ่ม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  คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เอาคุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อ อืม เฮ้ย
อันนี้ร้องไห้ทำไม
แต่ดีหงายหลังค่ะแต่ดีไม่ได้นั่งในเสื่อแต่ดีนั่งขอบเสื่อ นี่คืออะไร อุ๊ย อุ๊ย อืม ขอเก้าอี้สักตัวได้ไหม ดุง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  มานั่งดูปลากันเรามานั่งดู เรามานั่งชื่นชมปลากันดีกว่าโอเคค่ะ อืม มานั่งชื่นชมปลากันนะ
จะวางได้นะ
ฮะ แน่เลย โอเคค่ะ
เหนียวไหมอันนี้
เหนียว มันแบบไงมันมันสติ๊กมากเลยใช่ไหม ขนหลุด <laughs> อย่า ไม่เอา พอแกล้ง แทนดี ปลา ปลา ตาดูดิ อ๋อ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะมี
อุ้ยพี่ ให้อาหารได้ยัง
ได้
อ่ะให้อาหารพ่อให้อาหารให้ดูหน่อยนะ
เมื่อไหร่มันจะมีนั่นสักทีอ่ะ
อะไรเพิ่งที่รักที่รักเพิ่งจะใส่เมื่อวานนี้
แต่มันก็เปิดไฟ จะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่
มันคงไม่ได้มาภายในวันเดียว
ก็ไอที่ร้านมันบอก
วันเดียวเลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่เปิดไฟอับไปเลย
มันจะเขียวปุ๊บเลยเหรอ
แต่หรือว่าใส่น้อยวะไม่กล้าใส่อย่างตามที่มันบอก
<laughs> เอาดูดิพ่อ
นี่ดูใช่ไหม
พ่อพ่อให้อาหารปลาค่ะดูนะดูนะยืนไหมคะ มา ยืนดูนะอืม อืมหอม อืม อืมนี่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 
เยอะไปวันนะ
ไม่เยอะหรอก มีกุ้งด้วย หูมากันใหญ่เลย
ไม่ได้ดูสิ
แคนดี้ปลาหิว
เนี่ย
ปลาหิว แบตจะหมดแล้ว อืมทำไมตัวหอมจังนะ
อันนี้ดูมันกินดิโหกุ้งกินกุ้ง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 
กุ้ง
กุ้งว่ายอยู่บนนั้น
<laughs> กุ้งก็แย่งเหรอ <laughs> กุ้งก็แย่งด้วยเหรอ
ไม่รู้เลย
อือหือ ชอบตัวชอบตัวนู้นมากกว่า
นี่ไง
ทำไม
กุ้งยีลอกคราบอยู่ติดอยู่บนนี้ กุ้งลอกคราบไปติดอยู่บนนั้น
<laughs> มันลอกคราบทุกๆเมื่อไหร่อ่ะอยากรู้จัง
ไม่รู้
น้องแซนดี้แซนดี้กำลังดูปลาอยู่ค่ะพี่ๆใช่ดูปลาอยู่ โอเค
อืม
อะอะไรเหรอ ตุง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 จ้ะตุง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 
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
นกเขา หมดยังเขาว่ามัน
หมดแล้วเหรอ
ไปมา
ฮะ
หืม จ๋าไปเที่ยวไหมโอ้โหคิสแม่เหรอ ไปเที่ยวไหมคะบอกพ่อบอกพ่อพ่อไปเที่ยวกัน
ที่ไหนลูก
ไปเที่ยวกัน
อันนี้จะเที่ยวไหน
ไปขับรถเที่ยวกัน
เอารถเที่ยวเหรอ มันมืดแล้วนะ
ขับรถเที่ยวไง ขับรถเที่ยวกันนะ ขับรถเที่ยวในหมู่บ้านอ่ะ อืม
รถอะไรอ่ะ มันมืดแล้วนะ
<laughs> ออนพ่อออนพ่อพ่อ พ่อ <laughs> หอมพ่อยังหอมพ่อยังหอมพ่อหน่อย หอมพ่อหน่อยได้ไหม
อ่ะ
หน่อยให้พ่อหอม kiss kiss อืม kiss แม่หน่อยได้ไหม
หอมแม่หอมแม่หน่อย
หอมแม่หน่อยได้ไหม รักกันรักกัน
ฉันนี่หอมแม่หน่อย
รัก
นี่หอมนี่หอมนี่ไหนดิฮัลโหลเอ้ย
ดูดูปลา
ไหนดิ นี่
อื้อ
จัง
จ้องจ้อง ไปไหนจะไปไหนดีนะ ไปไหมไปข้างนอกไหมไปเหรอโอเคไปแต่นี้บอกจะไปข้างนอก
ไปไหนอะไม่มีที่ไปจะไปไหนอะ
ไปดูนกไง
ดูนก
อืมไปดูนกไง
มันมืดแล้วนะแต่นี่ มันมืดตึ๊บเลยนะแต่นี่จะมองไม่เห็นหรอก
ไปขี่รถรอบสายไหมไง
ขี่รถรอบสายไหม
ไปขี่รถดูฝนรอบสายไหมเนาะใช่ไหม แต่เราเป็นเด็กสายไหมแล้วก็ต้องเดินแบบขี่รถรอบสายไหมเลยใช่ไหม
อ๋อเนี่ยไม่ต้องให้แล้วมันอยู่ตามก้นบอก
ใช่ ป่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนนะบ๊ายบายนะคะโอเค มาบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปเที่ยวก่อนนะคะไปชาร์จแบต